จดหมายสร้างสุขฉบับส่งท้ายปีสานพลังสร้างนวัตกรรมสื่อสารสุขเพาะเมล็ดพันธุ์นวัตกรรุ่นใหม่หัวใจสุขภาวะ สื่อสารสุขจากใจผู้จัดการ ประชันไอเดียสร้างเสริมสุขภาวะบนเวที Prime Minister Award for Health Promotion Innovation สองพันยี่สิบสาม ได้ผู้ชนะแล้วนะ ไปดูกัน สร้างวินัยจราจรตั้งแต่เด็กโตไปไม่ทำผิดกฎลดเสี่ยงอุบัติเหตุกับบอร์ดเกม Safety Town รับมือบูลลี่ผลงานบอร์ดเกม No Suffer อย่ารอเก้อให้ใครมาบูลลี่ เอ ไอ ช่วยผู้ป่วยติดเตียงช่วยเหลือตัวเองได้ลดภาระผู้ดูแล เบาะรองนั่งพร้อมอุปกรณ์แจ้งเตือนช่วยลดแผลกดทับ อย่ารอช้ามาเป็นนวัตกรสร้างนวัตกรรมเจ๋งๆแบบนี้เพื่อสังคมสุขภาวะกับสสส อุบัติเหตุพรากลมหายใจพรากคนที่รักพรากครอบครัว หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า คน คือตัวเลขของผู้เสียชีวิตทางถนนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องสำคัญปลายปีหยุดความสูญเสียจากอุบัติเหตุท้องถนนกับตำบลขับขี่ปลอดภัย จากแนวคิดสู่การขับเคลื่อน หนึ่งร้อยสิบห้า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปลูกฝังสร้างวินัยจราจรลดอุบัติเหตุ สุขไร้ควันส่งของขวัญส่งท้ายปี สหรัฐอเมริกาเผยความสำเร็จลดการสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าในเยาวชน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่ง ปี สุขเลิกเหล้าศาลในกรุงนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาตัดสินหญิงเมาแล้วขับรายแรกให้มีความผิดเทียบเท่ากับฆาตกรรมคนอย่างโหดเหี้ยม นักแสดงเจ้าบทบาทก๊อตจิรายุกับมุมมองการดูแลตัวเอง ไม่ต้อง perfect ตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน แต่ขอ หนึ่งร้อย วันให้ร่างกายตัวเอง เตรียมพบกับ thaihealth Watch สองพันยี่สิบสี่ จับตาทิศทางสุขภาพคนไทย สแกนเข้าร่วมงานได้เลย และนี่คือจดหมายสร้างสุขธันวาคม สสส ขออวยพรปีใหม่ให้ทุกคนมีสุขภาวะดีทั้งกายจิตปัญญาสังคมตลอดไป